สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ตามเอาส้นตีนเหยียบหน้าเออยู่นะครับ บอกว่า ตอนนี้ผมตามมันอยู่ทุกวันเลย ไม่เจอหน้ามันสักที ไอ้พวกหน้าตัวเมีย พวกกะหลงกะหรี่ทั้งหลายที่ว่ามันทำผู้หญิงนะครับ ถ้ามันข้องใจอะไรบอกให้มาเจอผมได้หลังพ่อขุน มันโศกบ้านหวายอะ ไปเมื่อคืนทำไมไม่เห็นหน้ามันอยู่บ้านเลย เหี้ยจนได้ดีนะครับเอนะครับ เป็นคนดังแล้วนะครับ ดังแบบเรื่องเหี้ย จะเอาปืนมายิงเหรอ อะไรเป็นลูกตำรวจอย่างนั้น หาปืนดีๆมานะครับ ไม่ใช่ปืนปากกามายิง เอา38หัวระเบิดอะเอาแบบทีเดียวอยู่เลยอะไรเงี้ย ถึงไอเอนะครับ ผมเกลียดไอเอนะครับ ที่ว่ามันอยู่ส้มลงส้มเราอะไร มันไม่น่าทำผู้หญิงหรอกครับ มันน่าตัวเมีย ตัวเหี้ยนะครับเหี้ยกำลังจะขึ้นบ้านมันนะครับ ตอนนี้ วัยรุ่นลมสักหนองควายอะไรนักหนา กำลังวิสามันตามฆ่ามันอยู่ เพราะเขาเห็นแล้วมันอุบาทนะครับ เรื่องที่มันทำโชว์โอ้โหกูล่าตัวเองเก่งแล้วนักเลงอ่ะ จริงๆไม่ใช่นะครับ เขาเรียกว่านักเลงขี้หมาอย่างนั้นนะทำผู้หญิงนะครับ ทำเพศแม่ ถ้าไม่มีแม่มันก็เกิดมาเป็นมึงไม่ได้หรอกนะครับ Fuck you เอคุยแค่นี้แหละ บ๊ายบาย เพื่อน ตามมันให้เจอ ผมตามมันยังไม่อยู่บ้านเลย จุบุจุบุ